จริงๆพลอยากให้เริ่มต้นแค่ ให้มันน้อยที่สุดเท่าที่เราจะทำได้อะ
ห้าร้อยบาท
ก็ได้นะ
แต่เอาจาก
ก็ได้ ถ้าเกิดว่าเราเราพร้อมแค่ห้าร้อยก็ได้พลก็ไม่ได้ซีเรียส ให้น้อยที่สุดเอาเอาที่เรารับได้
ไม่กำลัง
จริงๆที่เรารับได้
ไม่กำลัง กำลังจะมองภาพว่าเอาสมสมมุตินะอ่ะเอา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 แบบไม่เล่นสมมติว่าเราลงไปแบบว่าชิ้นสมมตินะสามพันพิจารนะแต่ว่า
ครับ
ถ้าปล่อยให้พอร์ตแตกคือมันก็จะหายไปเลยถูกป่ะแต่ถ้าเกิดยัดสมมตินะว่ามันยัดยัดยัด
ใช่
แล้วมันต้องยัดเรื่อยๆไหมก็ถ้ามันลงไปเรื่อยๆอ่ะก็ต้องยัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆถูกไหม
ถ้าเกิดมันลงไปเรื่อยๆ สิ่งที่เราแสดงว่าแสดงว่าเราไม่มีความรู้ทางด้านการดูกราฟเลยนะ
อ๋อ แสดงว่าต้องดูอะไรมาก่อน
ถูกปะ เพราะว่าพอเราดูพอเราดูกราฟแล้วเนี่ย จุดที่เราจะต้องโฟกัสเป็นจุดแรกเลยก็คือจุด stop loss เราจะต้องดูก่อนว่าราคาที่เราซื้อเนี่ย จนถึงจุดที่เราจะตัดขาดทุนเนี่ย มันมันอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วเราก็เอามาคำนวณว่า พอร์ตของเราเนี่ยสามารถทนความผันผวนตรงนี้ได้ไหม สมมุติว่า
แสดงว่าสุดท้ายแล้วมันก็ต้องอยู่ในหลักการ
เรา ทุกอย่างต้องอยู่ในหลักการอยู่แล้วทุกทุกอย่างมันต้องอยู่ในระบบอยู่แล้ว
หลักการที่สอนถูกไหม
มันมัน day แรกนี่แหละคือ day ที่สำคัญที่สุดคือระบบการเทรดที่พลพยายามจะเซตให้ ระบบการเทรดนี่เลย ดูข้อมูลลากกราฟ ดูจุดสูงสุดต่ำสุด สิ่งสำคัญที่สุดคือการบริหารจัดการเงิน